สวัสดีครับ วันนี้นิวยอร์กบอกต่อนะครับ พัดจะมา รีวิวกระเป๋านะครับ เป็นกระเป๋าของแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งที่ชอบเหมือนกันนะฮะ ก็มาดูกันว่าวันนี้จะเป็นกระเป๋าอะไรนะครับ เป็นกระเป๋าที่ บอกเลยว่าก่อนที่ตัดสินใจที่จะซื้อกระเป๋าใบนี้คือ ได้ไปเดินดูแบรนด์อื่นมาเหมือนกัน แต่ว่า ไม่ได้ของเนาะ แต่ว่าที่มาจบใบนี้คือกระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าใบที่ ราคาที่แพงที่สุดที่เราเล็งไว้ เรามองอยู่หลายแบรนด์เลย แต่ไปดูแล้วมันไม่มีของ แล้วก็เดินไปประมาณ 3-4 ร้านใน Fifth Avenue นะฮะ สุดท้ายก็อ่ะไม่ได้ละ เหมือนเป็นความแบบ คันอะคันมือเข้าใจไหมครับว่าคันมือเวลาไปช้อปปิ้งแล้วมันไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการ แล้วแบบ อะไรก็ได้ moment นี้คืออยากได้ของอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายก็เดินเข้าแบรนด์นี้นะฮะ ก็ถามว่า จะมาดูกันว่าถูกใจเหมือนกับสิ่งที่เรา คิดไว้หรือเปล่านะฮะ เห็นกระเป๋าแบบนี้แล้ว นะครับ โอ้ไม่ทันแล้วเห็นไปแล้ว ก็ กระเป๋าใบนี้เป็นของ Dior นะฮะ Dior เดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้ดูว่า ข้างในกระเป๋าจะเป็นอะไรนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเลย นะครับ ก็ ติดใจ ไม่แน่ใจว่าเขาให้มามันคืออะไร ก็คือเป็นดาวนะฮะ มีคำว่าสลักคำว่า Dior อยู่ตรงนี้นะฮะ ก็สวยดีแต่ไม่รู้ว่าจะใช้ประโยชน์อะไรเนาะ ก็ Dior กล่องสีขาวผูกโบสีขาวนะครับ เราก็มาดูกันเลย ข้างใน เป็นอะไร นะครับ ให้ดูก่อนชอบกล่องมากเหมือนกันนะ เพราะว่า คือดูกล่องก็ดูสวยและดูแพงแล้วอะ ก็สมราคาแล้ว อ่ะ เปิดขึ้นมา ทาดา อ๋อไม่ใช่ อันนี้ข้างหลังนะฮะ ข้างนอกคือกระเป๋าใส่แต่ยับยุยินนิดนึงเพราะเขาอยู่ในกล่องเนาะ เราก็มาดูเลย มันคือ นี่เองน้องหน้าตาอย่างนี้เองนะครับสำหรับ Dior ใบนี้มันก็คือกระเป๋า Diorcamp นะฮะ ลาย Oblique นั่นเองนะฮะ ลาย Oblique นั่นเองมาดูกันนะครับว่า ความพิเศษของกระเป๋าใบนี้แล้วก็ข้างในมีอะไรบ้างนะฮะ คือสังเกตได้เลยว่า ในของ รุ่น Diorcamp เนี่ยฮะ ตรงนี้จะเป็นแบบ ลาย oblique แบบ embroidery นะฮะ ก็คือเป็นการ ปักแบบเนี่ยนูนขึ้นมาแบบเห็นได้ชัดเจนมาก ไม่ใช่แบบเรียบๆนะฮะ ดู คำว่า Christian Dior ตรงนี้เห็นชัดมากนะฮะ Christian Dior Paris นะฮะ ก็ นี่คือความโดดเด่นของอันนี้คือเป็นผ้า ลายชัดเจนเป็น embroidery นะ ในส่วน oblique เองก็ นูนขึ้นมาชัดเจนนะฮะ ดูได้ตรงนี้ด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่ง ที่พิเศษของใบนี้คือ ด้านหลังเนี่ยเราสามารถ personalize ได้ก็คือสามารถให้เขาปักเป็นชื่อ ของเราได้ ก็คือมันจะเป็น ใบเดียวในโลกเหมือนถ้าพัดจะปักคำว่าพัด ชื่อพัดลงไปหรือพัทดลเนี่ยฮะชื่อจริง ก็ปักตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่า คือ เราไม่ได้คลั่งตัวเองขนาดนั้น ก็เลยไม่ได้ปักนะฮะก็คือไม่ได้ว่านะ คนที่ปักก็ไม่เป็นไรก็คือมันเป็น personalize เนาะอยู่ตัดสินใจจะปักก็ปักก็ได้ แต่ว่าพัดเองรู้สึกว่าชอบในแบบที่เขาเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เราก็เลยไม่ได้ปักไปนะครับ ก็ได้มาในรูปหน้าตาแบบนี้นะฮะสังเกตข้างหน้าอ่ะเดี๋ยวลุกให้ดูนิดนึงดีกว่า สายก็จะเป็น แบบนี้นะฮะสายค่อนข้างเล็กเหมือนกัน ถ้าเทียบกับไซส์ของกระเป๋านะฮะแต่ก็ ดูแล้วก็พอดีนะ ด้านข้างก็ สามารถปรับความยาวได้นะครับ ก็เลื่อนเลยตาม อยากจะสะพายแบบไหนนะฮะ ก็ ใบนี้เราสามารถสะพายเป็น cross body ได้นะครับ สามารถสะพายเป็นแบบ cross body ได้เลยนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนิดนึงนะครับ ก็สะพายได้แบบนี้แล้วก็ปรับความยาวตามที่ต้องการ หรือ จะทำเป็น shoulder carry ได้เหมือนกัน ก็สะพายใส่ไหล่ ข้างๆนะฮะ เอาแบบนี้เลย ก็แล้วแต่คนสะดวกเลยนะครับ ก็เหมือน shoulder carry ตัวพัดเองคิดว่าคงใช้ได้ทั้งสองแบบแหละ ก็คือ cross body or shoulder carry นะครับ อ่ะ มาดูข้างในกันดีกว่า คือดูข้างนอกตอนนี้ชอบชอบแหละ ด้วยความที่เขาเป็นผ้าด้วย แล้วก็ เป็นลายปักแบบพิเศษแบบ embroidery เนาะ ด้านหน้าของกระเป๋าเนี่ย ระบบการเปิดปิด กระเป๋าจะเป็นแบบ belt เหมือนกันครับก็คือต้องแกะ แกะออกนะ ซึ่ง บางทีเนี่ยกระเป๋าที่เป็นกระเป๋า cross body แบบเนี้ย ตัวเปิดปิดจะใช้ระบบเหมือนแบบแม่เหล็กดูดแป๊กแป๊กใช่ไหมเปาะแปะเปาะแปะอะไรเงี้ย แต่ว่าใบนี้คือ ผมว่ามันเป็นเสน่ห์นะ เพราะว่าสามารถที่แบบ ถอดแล้วก็อ่ะ เปิดปิดโดยการปิดเหมือนเป็น belt อะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตบิดนี้ออกก่อน อ่ะ เปิดมาข้างในมีอะไรบ้าง เปิดมาข้างในคือ โล่งๆเลยครับ โล่งๆ มีช่องเดียว มีอยู่ช่องเดียวเท่านั้นนะฮะ รุ่นนี้สำหรับ Diorcamp มีอยู่ช่องเดียวเท่านั้น คือ ใส่ของได้แบบจุๆ อยากใส่อะไร อยากยัดอะไรสามารถยัดได้เลย เดี๋ยวเขาจะลองดูนะ มันมี Mac Pro 13 นิ้วอยู่ เดี๋ยวลองดูว่า อันเนี้ยจะสามารถยัดลงไปได้หรือเปล่า นี่เนี่ย ลองดู โอ้ ใส่ได้ คุณผู้ชม นี่คือ Mac Pro 13 นิ้วสามารถใส่แบบนี้ได้เลย แล้ว คือ ยังเหลือพื้นที่เยอะมาก เห็นปะ ว่าเราสามารถใส่หนังสือใส่ ของอย่างอื่นได้อะลองดูเลย สมุดโน้ตบุ๊กเนาะอันนี้พัสสมมติพัสถือนะ หนังสืออย่างเงี้ยอ่ะ ใส่ได้โหจุนะ นี่คือจุๆเลยอะโน้ตบุ๊กอีกอันนึงใส่ลงไป อ่ะสมมติ ขวดน้ำจะได้ไหม เฮ้อได้ มันดีครับมันดีครับคุณผู้ชมรุ่นนี้คือดีมาก จุมากจุมากๆครับ จุมากๆสำหรับ Diorcamp คือใส่แล็ปท็อปได้ใส่ สมุดบันทึกได้ใส่หนังสือได้ เยอะแยะมากมายเลย ถือว่า เป็นกระเป๋า crossbody ที่มีขนาดที่จุใจมากสำหรับตัวเองคือชอบมาก เพราะว่า 1 เป็นผ้า 2 แล้วก็ ใส่ข้างในได้ แบบจุๆ แล้วก็ชอบความคลาสสิกที่มันเป็นผ้า แต่ ผมก็รู้สึกว่า บางคนอาจจะคิดว่าอ้าว แล้วตรงเนี้ยที่เป็นตรงเนี้ย จะเปิดปิดลำบากไปไหม ถ้าโดยส่วนตัวว่าคิดว่าไม่ได้ลำบากมาก มันถ้าเป็นแม่เหล็กอาจจะง่ายกว่า แต่ว่า อันนี้คือเสน่ห์ของ Diorcamp ไง มีความแบบทะมัดทะแมง มีความ ใส่ลำลองใส่จีนใส่อะไรได้แบบสบายๆ แล้วอย่างหนึ่งคือการใช้ชีวิตหลักๆในนิวยอร์กเนี่ย ผมคิดว่าอันนี้เป็นตัวป้องกันที่ดีเลย เพราะว่ามันไม่ได้เปิดปิดกันง่ายๆไงผมกระชากแล้วเปิดได้เลย เพราะว่าต้องมีความดึงนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็ ดีอ่ะ คืออันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งเป็นสี เขาเรียกอะไร สีหลักๆ signature ของเขา แต่ในรุ่น Diorcamp เนี่ยยังที่เป็นยังมีสีที่เป็นสีเบอร์กันดี้ด้วย สีแดงนะฮะ สีเบอร์กันดี้ แล้วก็ที่เป็นหนังด้วย และที่ก็เห็นอีกอันนึงก็จะเป็นลายเสือนะฮะ ก็สำหรับสาวๆ ที่ชอบกระเป๋า crossbody ที่แบบจุๆเนี่ยสามารถ เช็คอันนี้ได้เลยนะครับ เป็น Diorcamp โดยส่วนตัวคิดว่าถ้าเป็น ผู้ชายก็สามารถใส่ได้นะมันเป็นยูนิเซ็กนะครับ กระเป๋าใบนี้มันเป็นยูนิเซ็ก ใส่ได้ทั้งชายและหญิงนะฮะไม่ได้ดูว่าเป็นแบบผู้หญิงจ๋าแล้วก็ไม่ดูได้เป็น แบบผู้ชายเกินไป ผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นกระเป๋าที่ ค่อนข้างทะมัดทะแมงสะพายได้ไม่ได้แบบ ดูหวานจ๋าอะไรเงี้ย แต่ถ้าเขาไปดูในเว็บไซต์ของ Dior เองเนี่ย กระเป๋าใบนี้จะอยู่ใน segment ของผู้หญิงนะครับ ก็ไปดูกันนะครับ Diorcamp เลือกสีเลือกลายลายคือลายนี้แหละ แต่เลือกสีตามที่ตัวเองชอบเลย ถ้าลายนี้จะมี 2 สีก็คือสีน้ำเงินกับเบอร์กันดี้นะครับ ก็จะมีลายหนึ่งเป็นลายเสือแล้วก็เป็นหนังนะฮะก็ถ้าสนใจผมแนะนำนะครับกระเป๋าใบนี้ คุ้มมากๆ จุมากๆนะครับสำหรับ Diorcamp ยังไงก็ พัดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับช่อง YouTube New York บอกต่อด้วยนะครับ โอกาสหน้าพัดถ้ามีของใหม่ๆ มา Open Box ก็จะมาเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ